Hello everyone, how are you today? Today we are learning Thai language topic การพูดรายงานนะคะ เราเมื่อทำรายงานเสร็จนะคะ จะต้องมีการพูดรายงานหน้าชั้นเรียน หรือว่าจะเป็นการพูดรายงานในสถานการณ์ต่างๆนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดู vocabulary นะคะ five word ค่ะ คำแรกนะคะ present การนำเสนอค่ะ manner มารยาท listener ผู้ฟังค่ะ stance ท่าทาง และก็ symphonics ค่ะ ความไพเราะนั่นเองนะคะ การเตรียมการนำเสนอมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆควรจะรู้ค่ะ ข้อแรกค่ะกำหนดวัตถุประสงค์ของการนำเสนอค่ะ 2. ศึกษาข้อมูลของผู้ฟังนะคะ 3. การนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างถูกต้องและครบถ้วนค่ะ 4. การเริ่มต้นร่างบทพูดนะคะ 5. ค่ะ พิจารณาถึงสื่อและวิธีการใช้ในการนำเสนอค่ะ 6. ค่ะ ซักซ้อมการนำเสนอนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเรานำเสนองานเนี่ยจะได้ไม่ติดขัดค่ะ แล้วก็สามารถนำเสนองานได้ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ 7. ค่ะ การคำนึงถึงสถานที่ที่นำเสนอ เราต้องดูว่าสถานที่ที่นำเสนอเป็นห้องเรียน เป็นเวทีหรือเป็นห้องประชุมนะคะ เราจะได้รู้ อิริยาบถของแต่ละสถานที่นั่นเองค่ะ การใช้ท่าทางและวิธีการพูดในการนำเสนอนะคะ เราจะใช้ท่าทางใดบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เดินเข้าห้องนำเสนออย่างมั่นใจค่ะ 2. การใช้ท่าทางที่มั่นใจและดูเป็นธรรมชาตินะคะ 3. สบตาผู้ฟัง เราจะได้รู้ว่าใครฟังเราบ้างนะคะ แล้วก็ จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเขารู้ถึงความสำคัญค่ะ ว่าเขาสำคัญกับผู้พูดด้วยนะคะ รู้จักจังหวะในการพูดค่ะ ระวังน้ำเสียงนะคะ และมารยาทในการพูด น้ำเสียงและมารยาทถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้ดึงดูดผู้ฟังนะคะ ระวังการแสดงออกของทางสีหน้านะคะ เราควรจะแสดงออกด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ควรแต่งกายให้เหมาะสมนะคะสำหรับการนำเสนอแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยค่ะ ข้อผิดพลาดนะคะที่พบเป็นประจำนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ พูดนานเกินไปนะคะ นานเกินเวลาที่กำหนดค่ะ ข้อ 2 พูดเร็วเกินไปนะคะ ควรพูดให้ช้าลง แล้วก็พูดให้ ถูกต้องนะคะ ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ฟัง ไม่ใช่พูดอย่างเดียวนะคะ ควรจะสอบถามผู้ฟัง หรือไม่ก็ดูปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังด้วยนะคะ สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองค่ะ ภาษากายและคำพูดไม่สอดคล้องกันนะคะคำพูดกับภาษากายเนี่ยควรจะฝึกให้สอดคล้องกันนะคะ แล้วก็แสดงให้สอดคล้องกันนั่นเองค่ะ บางคนใช้ภาษากายมากเกินไป คือยกมือขึ้น ชี้ทางนู้นชี้ทางนี้นะคะ มากเกินไปอย่างนั้นก็ไม่เหมาะนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้ค่ะ ก็คือเมื่อมีข้อผิดพลาดเราควรจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้โดยเร็วค่ะ Student นะคะ ก่อนที่จะฝึกการจะไปนำเสนอนะคะ หน้าชั้นหรือสถานที่ต่างๆ ควรฝึกนะคะ ให้คล่องแล้วก็เตรียมความพร้อมก่อน ไม่ใช่มีเรื่องอยู่แล้ว ไม่ได้ฝึกการนำเสนอแล้วออกไปนำเสนอเลย อาจจะเกิดข้อผิดพลาดเป็นจำนวนมาก เมื่อนำเสนอจบเนี่ยค่ะ sorry ค่ะ Student ควรจะเปิดโอกาสให้ผู้ฟังนะคะ ซักถามข้อสงสัยแล้วก็ตอบด้วยความมั่นใจนะคะ แล้วก็แสดงสีหน้าท่าทางให้เหมาะสม แล้วพบกันใหม่ค่ะ See you again next clip ค่ะ บ๊ายบาย.